สันเศร้าอ่ะนี่ เป็นยังไง
เขาเจ้าเสียวลงอยากอายกิน
อิหยัง
เพี้ยนเมีย
<laughs> มันเคยกินนั่นมันเคยสันเศร้าแล้วก็ไอ้สันว่าเกินสิบเอ็ดโมงมาหอดหิวเขาหิวเขาหิวเขามานะ
หิวข้าว กินหน่อยๆแม้แต่ว่าอัน
โอ้
กินอันดูแม่กินหลายกัน
อ่าเสียงว่าลอยกินลอยกินเขาแรงนี่นี่
บ่เพิ่นว่าขึ้นต้นด้วยมะกินได้
อย่างเช่น
มะม่วง
แล้วก็
มะพร้าว
อ่าแล้วก็
มาม่า
<laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่ง มะนาวหมูกรอบ <laughs>
บ่
โอ้สั่งคนเด้ มันเคยกินนั่นแต่เช้าพี่น้องมันมีเช้ากับก่อนเที่ยงเนาะ
สองครับ
จมหิวเขาแต่เช้าๆว่าที่นี่มาฮอด ร้าน วันนี้เป็นวันออดิชั่น อ่าแดนเซอร์หญิง คัดกรองโดยเบนเมืองศรี เออ
มันสำหรับผู้ชายจ้างกับพ่อแม่เลยนี่
แม่นบ่โอ้ยเนาะ ขนาดถ้าจะซึกได้นี่ <laughs> ขนาดถ้าจะซึกได้เป็นเอ้ยแต่ยังกินบ่พี่น้องหรือยัง ทอดไก่
ไก่ทอดครับผม
เออไก่ทอดเอากับจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วแซ่บๆนัวดีดี
ตอนนั้นอยู่วัดสันหยัง ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้
มีดูมือไอ้ มีดูมืออีหลีซุ่มน้ำใหม่นี่
แกหูอยู่แล้วไงก็เลยก็เลยเว้าในไงหูเลยนะ
ถ้าว่าผมอันผมนั่นยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ากินบ่ค่อยได้
กินที่ก็ล่ะ เพราะว่า
จำมันจำแต่น้ำ
เพราะว่าเขาบ่เคยกินกินเช้าจักเทื่อเนาะ
กินพ่อย แม่นครับบ่เคยตื่นเช้าครับ
เอ้ยปกติอั่น ปะเนียนมื้อแรกเข้าไปเป็นไหนมื้อแรก นอนนอนนอนเว้นได้อยู่บ่นอนตะเว้นได้บ่หมายถึงว่าหลับตะเว้นได้บ่นะ หรือว่าหลับเดึกพุ่น
เดึกทุกมื้อ
ปานนี้ตื่นจักโมงมื้อนึงหกโมงหรือตีห้า
เรื่องตีห้า
ตีห้ามาทำวัด
แม่นครับตีห้าครึ่งไปบิณฑบาต
เอาไปทำวัดบ่ ทำวัดเช้าแหม
เอา บ่ได้ทำทำทำตะวัดเย็น
อ๋อคือตื่นตีห้าครึ่งไปบิณฑบาต
แม่น
กลับมาฉัน
สันสันแล้วก็บ่มีแนวเออล้างบาตรแล้วก็กวาดเดินวัดแล้วก็นอนเว้น
ฉันแล้วก็กวาดตาด เออตื่นมาสันอีก
สิบเอ็ดโมงไงเจ้าของ
สัน สันปุ๊บแล้วก็
ก็นอน
นอน
นอนยาวฮอด
<laughs> นอนจนฮอดค่ำ
ห้าโมงแลง
เออแล้วก็มาเฮ็ดเฮ็ดอันกิจวัตรอันของวัดเขาเอิ้นหยังก็ทำวัดบัดนี้
แม่นทำวัดบัดนี้ทำวัด
เออทำวัดสวดได้จักบทแล้ว
นั่นล่ะ เอาตรงๆบ่
เออบ่ได้เลยนาน
บ่ระยะบทเลย มื้อสุดท้ายสิสึกหลวงพ่อบ่อยู่เพิ่นว่าไปอั่น หม่อมเจ้าไปอั่นจังหะอั่นบิณฑบาตผู้เดียวเด้อพะนะ
เออ
ให้พรก็บ่ถูก
ยะถานี่นะว่าถึงนั่น
อือ
ปราปริเปรนนี่นะเอาจะขึ้นจะขี่ไหลแท้
บ่มันมีอันย่อผมลืมผมตื่นเต้น
เพราะว่าจะสีดีสดิจางอุชาปจโยแต่จะรู้สึกว่าเนี่ยว่าว่าเนี่ยเพิ่นมิตรว่าอย่างก็คืออัน
จัดเอามาบางอย่างจับตาโรธรรมมา
ตาดู วันทัติอายุวันโนสุขังพลังแค่นั้นตัว
เมียนทำนี่
ใครอยู่บอกว่าสุขังพลังโหลดนั่น <laughs> ย่อก็ย่อโพด เออ สัพพี่อะไรอยู่ตัว
บ่ได้อย่างอะไร
โอ้ฉันได้เด้อฉันได้แต่อยู่ฉันอยู่ปหกคุณ
โอ้ อะไรอยู่ อันนั้นแง้มดันเขาได้พ่อได้อยู่
เออ เงือดไหลพี่น้องเอ้ยบวชมาสามสิบปีทองสัพพี่ว่าอันใด <laughs> มีอยู่จริง <laughs> พี่ๆงงถามพี่หนุ่มเข้ามาเยอะว่าไอ้แอปมันคืออะไรมันมาจากไหนเขาเลยว่าเราไปประชดใครหรือเปล่าไม่มี
สวัสดี โอ้ยมันเกิดจาก ไม่ค่ะมันเกิดจากกลุ่มพวกหนูคุยกันที่แบบว่าจากจากประโยคที่มันแรงๆ
เออ อ่า
เราแต่แบบแบบคือจังตรงหัวรูปหลังแม่แบบ
อ่าอ่าอ่า
อย่างเช่นด่าแบบอีนี่บ่งามแอบประโยคที่มันดูแรงๆน่ะมันจะ soft ลงทันที
เออ เออเออ อ่า
คนที่เขาคนที่เราคุยด้วยเขาจะรู้ว่าเราหยอกเขา
อ่ามันมาจากใคร
ใช่ค่ะ มันมาจากรุ่นพี่ที่อุดรรุ่นพี่ผมยาวหนูที่อุดรที่เขาคุยกัน
เออเออ
ใช่
ว่าหลายคนเลยว่าอะไรไว้แอบแอบเสื้อบ้านอยู่ร้านเนี่ยฉันอย่างนี้แต่ฟังๆเอาไปมาบอกกันเบิร์ดร้านมานี่
อ่ะ
ฉันก็เลยโอ้ยเอาไปถิ่มในค่ำนี่สันดอก
โอ้ยโกกีกับยังว่าโด
เชื่อไหมที่เราอัดคลิปเมื่อวานเนี่ยคือคนขำเงินมากแล้วคนดูเยอะมาก
มัน
มันคืออะไรแอปสนวะ
แบบว่ามันมันเป็นประโยคที่สมมติเราคุยกันแรงๆแล้วมันก็ soft ลงด้วยกันแบบ
อื มอืม
แอบอย่างเงี้ย ใช่ค่ะต้นฉบับมาจากรุ่นพี่หนูที่อุดรเขาคุยกัน
<laughs> โอ้ย เออใครใครข้อข้องใจแล้วเนาะทีนี้เนาะแอปมันมาจากเป็นภาษาที่อ่าสาวๆเขาคุยกัน
ใช่เนาะ ใช่ค่ะผมยาวเขาคุยกัน
เออแอปอย่างนี้โอเค
แมน <laughs> ขอบคุณค่ะ
มาเสียเงินอีกแล้ว ซื้ออีกแล้วหนึ่งเครื่อง มันเกินไปนะเนี่ย
เราต้อง
เกินไปปะเนี่ย
อุดหนุนเขาบ่อยๆ
ยังไง อะไรนะ
ซื้อไปให้ผู้ชาย
โอ้เธอสิคือสิทุ่มของเธอหนู
ซื้อไปผู้ชาย
ผู้จัดการข่อยมาพี่น้องโคตรโก้อ่ะเดี๋ยวนะเกือบเดือนที่แล้ว ผู้ชายซื้อให้เหรอ
ถูก
แล้วเดือนนี้ซื้อผู้ชายคืน
ซื้อให้ผู้ชาย แล้วก็จะซื้อให้ แล้วก็จะซื้อให้ผู้ชายในสังกัด
เออ
เรื่อยๆ
จริงปะ
น่าจะได้อยู่อะแท็กหนึ่งน่าจะซื้ออยู่ประมาณหกเจ็ดเครื่อง
เหรอ คักเนาะเสือผู้ชายไปดิแม่เงือดไหล เออไปไป